เฮ้ย ไอ้แจ๊ด
ไงพี่
นี่เอ็งกินกับพี่ก็ไม่ได้กินนานแป๊บเดียวทำไมเอ็งมาขนาดนี้วะเอ็งกินไปเยอะเหรอ
กินไปฝาเดียวเอง
ฝาเหล้า
ฝาโอ่ง ฝาเหล้าหมดไงเลยใส่ฝาโอ่งซด
เลย
แจ๊ด นี่เตือนในฐานะน้องนะเวลามึงกินเหล้ามึงกินแบบนี้ไม่ได้มึงต้องกินกลับด้วย
กับแก้ม
ไม่กินกับข้าวแขกเหมือนกับกูเนี่ย
โอ้โหพี่หลุยมันคนละอย่างคุณจะปลอบใจน้องว่ามึงเครียดอะไรหรือเปล่า
ต้องห่วงสุขภาพหรอกพี่หลุยผมรู้กินเหล้ามันต้องมีอะไรรองท้องต้องกินกลับนี่ก่อนกินเหล้าผมก็กินเบียร์รองท้องมา2 ขวดแล้วเนี่ย
พี่เนี่ยยืนฟังน้องอยู่นานแล้วนะ พี่เองก็รักเองเหมือนน้องในไส้ของพี่
อะไรอะล่าเป็นว่าวเลยเฮีย
ในฐานะที่พี่เนี่ยก็เป็นคนที่รักครอบครัว รักลูกรักเมียอย่างกับพี่อย่างเงี้ยจะออกมาดื่มสังสรรค์เฮฮากันพี่ต้องบอกกับเมียทุกครั้งแล้วเองไงได้บอกกับเมียเนี่ยฮะ อย่าบอกนะ เฮ้ย ไม่บอกกับเมียวะ พ่อมึงกินเหล้าเนี่ยแจ๊ดเมียมึงอะเป็นห่วงมึงอยู่นะเว้ย
จ้าเลย ต้องมีสติ กินเหล้าอย่าให้เหล้ากินเรา นึกถึงครอบครัวบ้างเชื่อพี่ กลับบ้าน
ไม่กลับพี่
แจ๊ด
นานๆกินที
กลับบ้านเถอะแจ๊ดเอ้ย
แจ๊ดเป็นแบบนี้อีกแล้วแจ๊ดก็ต้องเอากระเป๋าแล้วมายืน ที่บ้านพี่แล้วก็บอกพี่เอามา3 ป๋องเองวันนี้
อันนี้กูแล้ว
กลับบ้านแจ๊ด
ไม่เอาพี่
แจ๊ด
แจ๊ด
กลับบ้านแจ๊ด
พี่ผมหนูพี่ เอ้ยไม่เอา
แจ๊ด
ผมบอกผมจะกินไง
โหล
แจ๊ด
โหลครับ
แจ๊ดกลับเถอะเชื่อพี่ดิ
ตำรวจ
แจ๊ดแจ๊ดกลับ
มาดูแลความเรียบร้อยหน่อยครับ
แจ๊ดต้องกลับแล้วลูกแจ๊ด
โอ้ยกูจะโทรเรียกตำรวจเนี่ยมันไม่ได้ยิน เบาๆหน่อย
พี่ก็โทรไปดิผมกำลังห้ามน้องผมอยู่แจ๊ดแจ๊ดต้องกลับบ้านนะ
กลับบ้านนะแจ๊ดดูแลความเรียบร้อย
แจ๊ด
ครับทุกคนเป็นห่วงโอ้ย นี่ส่งไอ้นี่เลยโลม
ส่งไลน์
ส่ง location ในไลน์เลย จะได้มาอ้าวจะคุยอะไรคุยเลย ตำรวจครับ
ไปแจ๊ดกลับบ้านเลยไป เดี๋ยวก็มาทะเลาะกันที่นี่อีก
รอช่างมันเลย
เฮ้ยตำรวจมา
สวัสดีครับ ผมสารวัตรชูเกียรติครับวันนี้ ออกมาตรวจความเรียบร้อยครับ
ช่วยดูแลความเรียบร้อยให้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่เรียบร้อยฮะ
ครับผม
ชุดไหนฮะ
นี่เลยครับชุดนี้เลยครับ
อ๋อได้คุณ คุณขออนุญาตฮะขออนุญาตครับขออนุญาต
อุ้ยคุณตำรวจสวัสดีครับ
ผมสารวัตรชูเกียรตินะฮะรับหน้าที่ให้มาดูแลความเรียบร้อยคุณฮะติดกระดุมด้วยฮะติดกระดุมด้วยไม่เรียบร้อยฮะติดเลยฮะอย่ามาเปิดอกอย่างนี้เสื้อทับในกางเกงฮะทับในกางเกงฮะไม่เรียบร้อย
เสื้อนะครับ
เอาทับครับเอาทับครับเอาคุณเอาอะไรนี่อาบน้ำบ้างปะเนี่ย
เอ้าทำไมครับผมเพิ่งทำงานมา
ฮะ ทำไมสกปรกอย่างเงี้ยคุณ
เอ้า
กลับไปอาบน้ำได้ไหมกลับไปอาบน้ำก่อนได้ไหมเอาผ้าไปอย่างงี้เวลาสลัดก็ฟุ้งสิครับ
เอ้า
น้องนั่งให้พี่ที่พี่ทางครับไม่เรียบร้อยฮะนั่งนี้ไม่เรียบร้อย
ไอพี่ผมนั่งนี่แหละ
ไปตรงนู้นใครเอาเพื่อนไปหน่อยเอาเพื่อนไปหน่อยไม่เรียบร้อยเอาเพื่อนไปหน่อย เอาเพื่อนไป
แล้วแต่คุณตำรวจนะครับ
ครับผม ครับ
ไอสัตว์นี่เมารู้มาก ไอ้นี่เมารู้มาก
มึงเข้ามาคุณดูเพื่อนด้วยนะโอเคดีแล้วดีแล้ว โอเค คุณเอกครับ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผม
กลับก่อนนะครับ
เชิญครับ
หนู อะไร
ตำรวจ
อะไรครับเนี่ย
ผมหมายถึงให้มาดูแลคนเมาเนี่ย
เอาผมดูแลความเรียบร้อยแต่ละคนไม่ได้มีหน้าที่ดูแลคนเมา
ดูแลด้วยเดี๋ยวมันทำร้านผมพังทำไงอ่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวทำอะไรก็ทำไปเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับ
ผมต้องอยู่นี่นะ
ครับผมไปเนี่ยเดี๋ยวผมเดินเดินอยู่แถวนี้แหละมีอะไรก็บอกผมแล้วกัน
แจ๊คกลับเถอะเชื่อพี่ดี
กลับบ้าน
กลับบ้านเถอะ
โอ้โหพี่ไงวะ
เดี๋ยว
เมียมึงเนี่ยเป็นห่วงมึงอยู่นะเว้ย
ก็รู้เมียดุอะ
ไอ้แจ๊ค
ได้ไงไปเรื่องแล้ว
ทำไมกูโทรไปกูไม่รับมึงไม่รับฮะกูโทรหามึงกี่สายไม่รับกูบอกแล้วว่าเรื่องนี้กูไม่ชอบเข้าใจไหม
หนูอะโทรสองสายไม่ได้ยินหรือเปล่า
กูโทร30 สายค่ะพี่นะคะโทร30ไม่รับไม่รับกูโทร30ไม่รับไม่รับนะคะกูบอกแล้วว่าเรื่องนี้กูไม่ชอบหน้าที่เมียรับผิดชอบแต่ยอดหน้าไม่เลยสัตว์เอ้ยฮะหลายรอบแล้วมึงหลายรอบแล้วนะมึงหลายรอบกับกูมากเลยนะนะหลายรอบแล้วมึงอ่ะกูบอกให้ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ มึงกูบอกให้มึงโทรไม่รับ30 สายมึงโทรไม่ รับไม่รับ ไม่รับไม่รับ ใครจะมาช่วยมึงกูบอกแล้วให้มึงกลับ บ้านกลับบ้านกลับบ้าน หลายรอบแล้วมึงอ่ะหลายรอบแล้วมึงอ่ะ กูบอกแล้วเลยกูไม่ชอบกูไม่ชอบอ่ะ
ขออนุญาตนะคุณผู้หญิงครับขออนุญาตนะฮะ
มึงไม่ต้องมาเสือกเลยมึงไม่ต้องมาเสือกนี่มันเรื่องของผัวเมีย
คุณ นี่ผมตำรวจนะครับ
แล้วยังไงกูมาตามผัวกูกลับบ้านโทร30 สายไม่ยอมรับสายกู
ผมจะบอกว่าคุณไม่เรียบร้อยนะฮะเอาเสื้อใส่ในกางเกงด้วยครับ ใส่ครับ
ค่ะ
ไม่เรียบร้อยฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปกลับบ้านมึงอ่ะ30 สายไม่รับ กลับบ้าน
โอ้โห
บ้าน
เฮ้ยคุณเซียนฮะเซียนเซียน
หลายกูเตะหน่อยสิรอบไอ้สัตว์เอ้ยกูจะไปรอมึงที่รถ
น้อง
5 นาที
ใจเย็นใจเย็นอายคนอื่นเขาน้อง นี่ผัวนะเว้ย
ดีกว่าน้องเอ้ย
30 สาย กูบอกแล้วว่ากู
เมียไม่กินปากเหรอ
กูไม่ชอบ เรื่องนี้กูบอกเลยว่ากูไม่ชอบมึงไม่มีความรับผิดชอบเลยเฮ้ยกูบอกมึงบอกมึงบอกมึงหลายรอบแล้วนะ
หนู
หลายรอบแล้ว
ตำรวจเขาอยู่แล้วเนี่ย
กูจะไปรอมึงที่รถ5 นาทีถ้ามึงไม่มามึงจะ อีกสักรอบไหม
เฮ้ยทำไมโหดจังวะผู้หญิงคนนี้
เฮ้ยคุณครับขออนุญาตประคองตัวเองได้ไหมฮะ
โอ้โห สามแล้วครับ
นี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับเนี่ย
ผมมาเนี่ยพี่มาพี่เขาจบงาน2 งานไง ปิดจ็อบ2 งานพี่เขาพาผมมาเลี้ยงไง
ก็มันแค่มานั่งกินแล้วเป็นอะไรฮะ
ผมก็นั่งกินเนี่ยพี่นั่งกินครับพี่
แล้วบอกเขาหรือเปล่าล่ะว่านั่งกินอยู่นี่
ไม่ได้บอกไงไม่ได้รับโทรศัพท์เขา
อ๋อไม่รับโทรศัพท์เขา
ครับคนเมาพี่ ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะเสียงมันดังด้วย
เข้าบ้านบ้างป่ะเราเข้าบ้านบ้างป่ะ
เข้าปกติพี่แต่มันมีวันนี้วันเดียวแหละ
อ้าวแล้วกลับไปจะมีปัญหากันไหมเนี่ย
ไม่มีพี่คนรักกันเนี่ยมันก็ เหมือนเดิมแหละ
เฮ้ยโอ้โหนี่เรายอมเมียขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่พี่
เคยทะเลาะกันแล้วจอดรถแล้วเมียวิ่งหนีอะไรมีไหม
ก็เคยพี่แล้วผมก็อายคนนะ ผมก็ต้องวิ่งลงไปตามมาพี่แล้วคนแถวนั้นเขาก็รู้จักผมหมดไง
น้องเมีย
ผมก็เมียลูกเมียผมวิ่งทะเลาะแต่รถแล้วลูกเมียผมวิ่งลงไปข้างล่างผมก็ลงไปตามมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อนแล้วก็ขึ้นไปเคลียร์กันพี่แต่ปุ๊บผมก็กับเมียก็ไปทำงานผมก็โกรธนะพี่ เครียดอ่ะมันสะสมมานานอ่ะผมทะเลาะเขาเรื่องทำงานตลอดเวลาทำงานผมว่า
น่าโกรธมากเลย
เมียมันเหรอ
มึงดิเหรอครับ
ไอ้แจ๊ด
เฮ้ย
กูบอก5 นาทีแล้ว5 นาทีแล้วไปกลับบ้านกลับบ้าน5 นาทีแล้วไป
เฮ้ย
5 นาทีแล้วกลับบ้านไป
มีผู้หญิงอย่างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กูสงสัยมากทำไมกูต้องเป็นผัวมันตลอดเลยวะ
ไอ้ตัดตบก็เบอร์เลย
โอ้กูเบอร์มันแล้วแต่พูดผิดพูดถูกนะทำไมมันต้องเป็นผมต้องเป็นผัวมันทุกเรื่องทุก EP
มึงจะกลับได้หรือยังมึงจะกลับได้หรือยังกูรอมึงนานแล้วกูบอกให้กลับบ้าน กูบอกให้กลับบ้าน ไปกลับบ้านไอ้แจ๊คไป
ก็มาดิครับ